รู้จักร้านน้ำพริกชื่อดังหลังเจอทัวร์ลง-เหยื่อการเมืองรายล่าสุด กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลกับการที่แขก-คำ ผกาและทีมงานจะเข้าไปถ่ายทำร้านน้ำพริกนิตยา ร้านในตำนานย่านบางลำพูเพื่อรีวิวอาหารโดยเป็นการติดต่อมาล่วงหน้า1 เดือนแต่พอมาถึงที่จริง กลับโดนเชิญออก โดยให้เหตุผลว่าป้าไม่เคยดูรายการของหนูต้องขอโทษอย่างรุนแรงเพราะป้าไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู อย่างไรก็ตามป้าขอดูรายการก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ ขณะที่แขกระบุว่ารายการเราติดต่อมาล่วงหน้าถึง1 เดือนและคุณป้าอนุญาตแล้ว ตอนหลังคุณป้ารู้ว่าแขกเป็นเสื้อแดง คุณป้าก็เลยไม่อนุญาตให้แขกมาถ่ายจบเลย ร้านนี้ไม่ต้อนรับคนเสื้อแดงร้านนี้ไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตย คุณผู้ชมคะน้ำพริกนิตยาอร่อยมาก จนถึงตอนนี้แขกบอกว่าน้ำพริกตาแดงของน้ำพริกนิตยาอร่อยมาก แต่เขาไม่ต้อนรับคนเสื้อแดงอย่างแขกที่จะมาถ่ายรายการ และไม่ต้องเอาของกินมาให้กินฟรีนะคะ ไม่รับ แขกยังกล่าวทิ้งท้ายปิดคลิปสำหรับร้านน้ำพริกนิตยาเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ตั้งอยู่ที่ย่านบางลำพูนเปิดขายมาเป็นเวลานาน และไม่เพียงแต่น้ำพริกเท่านั้น แต่สินค้าภายในร้านยังรวมไปถึงอาหารขนมของฝากและเครื่องดื่ม ที่เปิดโอกาสให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าฝากขายภายในร้านได้ ร้านน้ำพริกนิตยาก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2507 โดยเริ่มจากผลิตในครัวเรือนหลังจากนั้นได้ขยับขยายจนในที่สุดกลายเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว ซึ่งโรงงานน้ำพริกนิตยาตั้งอยู่ที่ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันร้านน้ำพริกนิตยาได้ขยายกิจการออกเป็น 4 สาขา สาขาบางลำพู 2 สาขา สาขาปิ่นเกล้า และสาขานนทบุรีรวมทั้งยังผลิตส่งออกต่างประเทศอีกด้วย ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ระบุว่าบริษัทนิตยาไทยเคอรี่โปรดักต์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2545 ทุนจดทะเบียน 50 ล้านบาท ปี 2561 มีรายได้รวม 248,391,879 บาท 41 สตางค์ กำไรสุทธิ 7,506,354 บาท 65 สตางค์ ปี 2562 มีรายได้รวม 250,212,706 บาท 32 สตางค์ กำไรสุทธิ 6,124,769 บาท 50 สตางค์ ปี 2563 มีรายได้รวม 175,932,095 บาท 74 สตางค์ ขาดทุนสุทธิ 8,836,771 บาท 15 สตางค์